ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า Fisherman Friend Spearmint แบรนด์ซุปไก่สกัด
เถียงกันไปเถอะเดี๋ยวเดอะวอยยืนดูเอง ผม
ไม่ไฟมันช็อต
อะไรอยู่ผมทำให้รายการเสื่อมเสีย
อย่าไปสนใจ
ครับผม
สมาธิเท่านั้น
สมาธิ
พร้อม จับเวลาใครบ้างที่มีสิทธิ์ใช้น้ำมันมวย แล้ว
คนปกติครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ได้มียาแก้ปวดยาธาตุน้ำแดงยาแก้อักเสบเราใช้ยาอะไรแปรงฟัน
ยาสีฟันครับ
ถูกต้องครับขึ้นไปนะครับขึ้นไปนะครับเอาละครับมาแล้วนะคนอีสานเรียกมะละกอว่าบักอะไร
บักหุงครับ
ขึ้นไปนะครับขึ้นไปนะครับ ต้องการอีกหนึ่งเท่านั้นชนะเลยนะฮะคนเหนือเรียกร่มว่าอะไรครับ คนเหนือเรียกร่มว่า
คนร่ม
ลงมาเลยครับ ติดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ยังไงไปตีเสมอได้แล้วจ้องไงกลางจ้องไงเอาคนใต้แล้วคนใต้เรียกลิงว่าอะไรครับ
เสดย
โอ้
ไม่ได้อยู่แล้วเอาข้อใหม่เลย
เป็นญาติคือหมอคงแน่เลยเรียกว่าลิง
เรียกว่าลิงครับ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งคิงคองพาต้าเป็นลิงพันธุ์อะไรครับ
เป็นลิงอุลังอุตังครับ
โอ้โหกอริลล่าอยู่นิ่งๆครับต่อไปนะครับแล้วไมค์กับซูซูรู้จักใช่ไหมเป็นลิงพันธุ์อะไรครับ
ลิงพันธุ์อะไร ลิงพันธุ์กอริลล่าครับ
กอริลล่าคราวนี้อุลังอุตังแล้วครับ ปะโตสลับกันอยู่นี่นะฮะยาหม่องตราลิงถือลูกท้อลิงถือลูกท้อด้วยมือข้างไหน
ซ้ายครับ
ถูกต้อง เจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนเป็นเจ้าพ่อทำอาชีพอะไรครับ
ไม่ทำอาชีพอะไรครับ
ไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉย
ครับ
เอาลงมาลงมา โอ้ตอบเป็นข้าราชการเป็นทหารได้หมดเลยนะฮะองคุลิมานเลือกตัดเฉพาะนิ้วอะไร
นิ้วก้อยครับ
นิ้วก้อย
นี่มันจะมีเบิร์ดเลย
นิ้วหัวแม่แล้ว ฟังต่อฟังต่อองคุลิมานตัดนิ้วหัวแม่มือไปแล้วกี่นิ้ว
100 นิ้ว
100 นิ้วอะไร999 นิ้ว สนามกอล์ฟตามหลักสากลต้องเล่นกี่หลุม
18 หลุมครับ
ถูกต้อง ไปถ้านิกตายในสนามกอล์ฟต้องขุดหลุมศพกี่หลุม
1 หลุมครับ
หลุมถูกต้องขึ้นไปแล้วครับ หมูหยองทำมาจากเนื้ออะไร
เนื้อหมูครับ
ถูกต้องครับขึ้นไปครับต้องการอีกหนึ่งต้องการอีกหนึ่งหอยจ้อทำมาจากเนื้อหมูผสมกับเนื้ออะไร
ไก่
ปะโท ลงมาลงมา
อะไรอ่ะ
เนื้อปูเทพีเสรีภาพชูคบเพลิงมือข้างไหน
ขวาครับ
ถูกต้องครับขึ้นไปแล้วครับเร็ว ที่มือไมโครขอมือข้างไหน
ขวาครับ
ครับไปเลยครับมาราโดน่าใช้มือข้างไหนปัดเข้าประตู
ซ้ายครับ
ถูกต้องครับไปแล้วครับต้องการอีกหนึ่ง ไมเคิลแจ็คสันใช้มือข้างไหนลูบเป้า
ซ้ายครับ
ปะโท โอ้ยลงมาลงมา ข้างไหน ข้างไหนสองข้าง โอ้โห
บ้านผมทีวีมันกลับมาหรือไงมันยัง
ใช่ไหมเดี๋ยวสักเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมือนี่ไง
อะไรมี
อ๋อเปลี่ยนมือครับ
เยังไง
คุณยังไงครับ
ผมสงสัยมากสะเดยอะไร สะเดยเอ้ย
ลิงที่ใต้เรียกอะไรซึงหงอคง
ใช่ครับ
เรียกอีกอย่างว่า
สะเดย
แม่ตอบเอาฮากันทั้งคู่แบบนี้เนี่ยก็เสมอกันไปไม่มีใครได้คะแนนเลยครับทำให้คู่ของคุณเอกับคุณนิกเนี่ยยังนำอยู่เหมือนเดิมครับ
อาโนชวาสเนเกอร์แซ่จีนว่าอะไร สัญลักษณ์คาราบาวชูนิ้วชี้กี่นิ้ว
นิ้วเดียวครับ
ไม่ชู ลองชูสิคาราบาว
เฮ้ยเออว่ะ
พี่แอดคาราบาวมีนิ้วชี้ทั้งหมดกี่นิ้ว เร็ว
2 นิ้วสิ
ปะโตพิการยังไง4 นิ้วแล้วข้างล่างไม่คิดเหรอ
อ้าวนวดด้วน
ชื่อยี่ห้อกย15กยย่อมาจากคำว่าอะไร
องค์การอาหารและยา